สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รวย Channel สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นสูตรคำนวณ3ตัวตรง เป็นแนวทางของสูตร ลับแล ดิน3ตัวบนชุดเดียวพร้อมกับสูตรเก่า ซึ่งในคลิปนี้ผมจะคำนวณไปชมกันสำหรับแนวทางงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2568 สูตรเก่างวดที่แล้ว สำหรับสูตรนี้ครับคำนวณได้069ครับผลออก309แนวทางสู่3ตัวตรงงวดที่แล้วนะหลุดนะครับ เป็นมาแค่2ตัวครับ สูตรนี้ทำได้069ผลออก309ครับ ส่วนอันนี้คือสูตรใหม่ครับ เป็นสูตรแนวทาง ลับแลนะครับดิน3ตัวชุดเดียวก็จะมาลงให้ดูวันนี้เป็นงวดแรกจะเป็นงวดที่5ครับ440นี่เดินมาแล้ว4งวดนะครับ นี่คืองวดแรกครับที่สูตรเริ่มเดิน ในงวดแรกครับสูตรนี้ทำได้687นะครับ ดิน3ตัวชุดเดียวนะครับสำหรับสูตรนี้เป็นแนวทางของสูตรลับแลครับ แบบชุดเดียวตรงนะครับ สถิติสูตรนี้ครับเดินมาแล้ว4งวดนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาคำนวณนะให้ดูกันตั้งแต่งวดแรกที่สูตรเริ่มเดินนะครับ ใครสนใจก็มาดูกันครับ วิธีคิดสูตรนี้ครับโดยใช้ ค่าตัวเลขนะจะมาแทน เราก็จะหาผลลัพธ์ นะเลขปักหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยครับ โดยใช้วิธีแทนค่านี่ครับ นี่คือค่าในตัวเลขนะจะมี1ถึง0นะครับเลข1แทนด้วยค่า6 9 3นะครับเลข2แทนด้วย5 4 1เลข3แทนด้วย5 4 7เลข4แทนด้วย2 5 9เลข5แทนด้วย1 5 5เลข6แทนด้วยค่า0 9 5เลข7แทนด้วยค่า3 0 6เลข8แทนด้วย9 3 6เลข9แทนด้วยค่า3 1 0เลข0แทนด้วยค่า7 6 9นะครับ อันนี้จะเป็นแนวทางสูตรลับแลครับ3ตัวชุดเดียวนะครับ ใครสนใจมาลองคำนวณดูครับ งวดแรกที่จะนำมาคำนวณคือจะเป็นงวดที่ออก563นะครับ ก็จะใช้ ผล3ตัวท้ายของรางวัลที่1นะจะมาแทนด้วยค่าในตัวเลขที่มีนะครับ เริ่มที่งวดนี้ครับเป็นงวดแรก563มาแทนด้วยค่าในตัวเลขที่มีครับ ค่าของเลข5ครับ มีค่าเท่ากับ155ครับ เอามาแทนครับ155ค่าของเลข6ตัวนี้ครับ เท่ากับ095ครับ ค่าของเลข3เท่ากับ547ทีนี้ ก็จะมา บวกหาเลขปักหลัก นะครับ ก็มาเริ่มกันที่หลักหน่วยกันก่อนครับ นำ3หลักนี้บวกกันได้เลยครับ5บวก5เท่ากับ10บวก7 17ได้เลข7นี่คือหลักหน่วยครับ ต่อมา หลักที่2คือจะเป็นหลัก10นะครับ นำ แถวนี้บวกกันได้เลยครับ5บวก9 14บวก48ได้8นี่คือหลักที่2หรือหลัก10ครับต่อมาหลักที่3เป็นหลักร้อยครับ นำเลขเด่นแถวนี้บวกกันได้เลยครับ1บวก0บวก5ได้เท่ากับ6บวกกันได้เลข6นี่หลักร้อยครับหลัก10เลข8หลักหน่วยดิ่ง7นะก็จะเป็นชุด3ตัวชุดเดียวนะครับ ทำได้6 8 7นี่คืองวดแรกครับ ผลออก6 8 7นี่คืองวดแรกที่สูตรเริ่มเดินนะครับ งวดต่อมางวดที่2นะครับนำเลขที่ออกไปงวดนี้มาตั้งคำนวณดูครับ ค่าของเลข6ตัวนี้ครับ มีค่าเป็น095เอามาแทนครับ095ค่าของเลข8ตัวนี้มีค่าเท่ากับ936นำมาแทนครับ936ค่าของเลข7เท่ากับ306นำมาแทนครับทีนี้ มันเริ่มกันที่หลักเวียนก่อนครับ นำแถวนี้บวกกันได้เลยครับ5บวก6เป็น11บวก6 17หลักหน่วย เด่น7ต่อมา ก็จะเป็นหลัก10นะครับ นำแถวนี้บวกกันครับ9บวก3 12บวก0ได้2บวกกันได้ที่2นี่คือหลัก10ครับต่อมาครับหลักร้อยครับนำแถวนี้บวกกันครับ0บวก9บวก3เป็น12ได้เลข2 3ตัว ในงวดที่2คำนวณได้2 2 7นี่คือผลลัพธ์ นะครับทำได้2 2 7ผลออก เลขนี้นะครับ นี่จะเป็นตัวอย่างที่ได้ในงวดที่2ครับ ต่อมางวดที่3งวดที่3ผลออก3 8 8ครับนำเลขออกในงวดนี้มาตั้งคำนวณ เทียบดูครับ ค่าของเลข2ในใบนี้มีค่าเท่ากับ5 4 1นำมาแทนครับ5 4 1ค่าของเลข7ตัวนี้ครับมีค่าเท่ากับ306 306ก็มาเริ่มกันที่หลักหน่วยกันครับ นำแถวนี้ เลขดินแถวนี้บวกกันได้เลยครับ1บวก1เป็น2บวก6ได้8หลักหน่วย ได้8ครับต่อมาก็จะเป็นหลัก10 4บวก4เป็น8บวก0ได้8ครับ ต่อมาก็จะเป็นหลักร้อยครับหลักที่3เป็นหลักร้อยครับ5บวก5เป็น10บวก3ได้เลข3นี่คือหลักร้อย ชุดเดียวที่ทำได้คือ3 8 8ครับงวดที่3ผลออก3 8 8นี่จะเป็นสถิติ ย้อนหลังในงวดที่3ครับต่อมาดูงวดที่4ที่ผ่านมาครับ งวดที่4ที่ผ่านมาผลออก309ครับนำเลขออกไปงวดนี้มาตั้งคำนวณเทียบดูครับ ค่าของเลข3ตัวนี้ครับมีค่าเท่ากับ5 4 7นำมาแทนครับ5 4 7ค่าของเลข0ตัวนี้มีค่าเป็น769นำมาแทนครับ769ค่าของเลข9เท่ากับ310นำมาแทนด้วยค่าเสร็จแล้วให้เรา มาเริ่มกันที่หลักหน่วยกันก่อนครับ3หลักนี้บวกกัน ก็คือจะนำเลขดินแถวนี้บวกกันก่อนครับ7บวก9 16บวก6 16บวก0ได้6นี่คือหลัก ขออภัยครับ อาจจะต้องเป็น งวดนี้ครับ นำเลขออกงวดนี้ มาย้อนหลังเทียบดูก่อนครับ ค่าของเลข3ค่าของเลข3มีค่าเป็น547ค่าของเลข8เท่ากับ936 936 7บวก6 13บวก19ได้9ต่อมาหลักที่2 4บวก3 7บวก3เป็น0 5บวก9 14บวก9 23ได้3นี่คือ ผลลัพธ์ที่ได้ในงวดที่4ที่ผ่านมานี่คือตัวอย่างงวดที่4ครับผลออก309ครับ ถ้าจะ388ออก309นะครับ นี่คือตัวอย่างที่ทำได้ใน4งวดแรกที่ผ่านมาครับ งวดที่จะถึงนี้ก็จะเป็นงวดที่5ครับก็จะมาลงไว้ชมกันงวดนี้เป็นงวดแรกครับ สำหรับสูตรนี้เป็นแนวทางของสูตร ลับแลครับเป็นสูตรลับแลนะครับเด่น3ตัวชุดเดียวนะพร้อมกับสูตรเก่านะครับ ค่าของเลข3ครับมีค่าเท่ากับ5 4 7นะครับค่าของเลข0เท่ากับ7 6 9ค่าของเลข9เท่ากับ3 1 0นะครับ งวดนี้จะเป็นงวดที่5ครับ ใครสนใจสูตรนี้มาลองคำนวณดูครับ มาเริ่มมาที่หลักหน่วยกันครับ นำแถวนี้ บวกกันครับ7บวก9เป็น16บวก0ได้6นะครับ หลักหน่วยงวดนี้ เด่น6ต่อมาครับสูตรที่2หลักที่2จะเป็น หลัก10นะครับ4บวก6เป็น10บวก1ได้11เด่น1วันนี้ที่หลัก10นะครับนี่คือหลักที่2หลักที่3เป็นหลักร้อยครับ นำเลขเด่นแถวนี้บวกได้ครับ5บวก7 12บวก3ได้15หลักร้อยงวดนี้เด่น5ครับตัวเดียว ก็จะได้ชุด3ตัวออกมาที่ชุดนี้นั่นคือชุด516นะครับ พอดีนี้ชุด516สูตรนี้ครับ เดินมาแล้ว4งวด งวดนี้เป็นงวดที่5ที่ผมมาลงให้ดูเป็นงวดแรก สำหรับแนวทางสู่ลับแลนะครับเป็น3ตัวชุดเดียวนะครับ เดินมาแล้ว4งวดครับ ส่วนสูตรเก่า งวดที่แล้ว สูตรนี้ทำได้069ครับเลขออก309สูตรนี้หลุด นะติดมาแค่2ตัว หลักหน่วยยังเข้าอยู่เนาะ ยังมาที่หลักหน่วยอยู่เนาะสูตร3เด่นหลักหน่วยตัวเดียวครับ ก็ติดมาแค่2ตัวนะครับ สูตรนี้หลุดนะครับ3ตัวชุดเดียวงวดที่แล้วนะครับ ในคลิปนี้ครับผมจะนำสูตรนี้ มาคำนวณให้ดูกันนะครับ สำหรับ FC ตามสูตรนี้อยู่นะครับ3ตัวชุดเดียว นะครับ สูตรที่1วิธีคิดใช้ตำแหน่งหลักพันบวกกัน2ครั้งครับหน่วยล้านบวกกัน3ครั้ง บวกด้วย เลขคงที่คือ6นะครับ2บวก1เป็น3 3บวก6ได้9ครับ ได้9นี่คือสูตรที่1งวดที่แล้วได้0มาที่หลัก10งวดนี้เด่น9ครับต่อมาสูตรที่2วิธีคิดสูตร2นำตำแหน่งหลักร้อย บวกกัน2ครั้งครับ หลัก10บวก1ครั้ง บวกด้วย2คงที่อีกครั้งครับ6บวก2เป็น8ได้8ครับ ต่อมาสูตรที่3วิธีคิด ใช้ตำแหน่งหลักหมื่นบวกกัน4ครั้ง นะครับ5 4 20บวกกับหลักพันบวกกัน3ครั้ง1คูณ3เป็น3บวกด้วย6คงที่อีกครั้งครับ บวกด้วย6คงที่3บวก6คงที่ได้9ครับ งวดนี้ครับสูตรเก่าทำได้989ครับ นี่คือสูตรเก่า สูตรนี้งวดที่แล้วหลุดครับ3ตัวชุดเดียวงวดที่แล้วนะครับ ทำได้069ผลออก309ครับส่วนอันนี้คือสูตรใหม่นะครับ3ตัวชุดเดียว0 4ติด0นี้เดินมาแล้ว4งวดนะครับงวดนี้ คำนวณได้5 1 6นะครับ ท่านผู้ชมก็ลองนำเส้นนะครับสูตรใหม่กับสูตรเก่างวดนี้ครับ สำหรับสูตรนี้เป็นแนวทางสู่ ลับแลนะครับ วันนี้ ดินที่ชุด5 1 6ครับ นี่คือผลลัพธ์ได้งวดนี้เป็นงวดที่5ครับ สำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบคลิปหน้าสวัสดีครับ